สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ผมก็ มาอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยวันนี้เรามาซื้ออะไรนะครับ ร้านอะไรยังไม่เปิดก็เลย แวะมาหาอูนี่หน่อยนะครับ อูนี่ที่วัดยนต์นะครับ อีกรอบนะครับ ไม่ได้มาหลายเดือนอยู่นะครับ 2-3 เดือนแล้วนะครับ คลิปนี้ได้มาก็เลยแวะมานะครับ รอร้านอะไรรถเกี่ยวเปิดนะครับ แวะมาดูร้านนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ที่อูนี้ก็จะเป็นอูที่ ต่อหกล้อดำนะครับ ต่อรถดำขายนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ มาตามเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะท้ายดูในตอนท้ายคลิปนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย ซื้อหัวซื้อเครื่องมาประกอบเองเลยนะครับ ดูครับ เราสามารถ มาเลือกคัสซีได้นะครับคัสซีนอกคัสซีไทยนะครับ อยากได้ถูกลงหน่อยก็คัสซีไทยนะครับ หรือว่าอยากได้ ดีๆเลยก็คัสซีนอกนะครับ ที่ร้านนี้เขาก็จะ มีให้เลือกนะครับเนี่ยเขาเอารถมาประกอบเองที่ร้านแล้วนะครับ สั่งหัวสั่งเครื่องมาเลยนะครับ แต่ก่อนจะเอาเข้าเป็นคันนะครับ ตอนเรามารอบก่อนๆนะครับ จะมีเป็นคันเข้ามานะครับ ตอนนี้เขา เอามาเป็นหัวเป็นเครื่องเลยนะครับ เอามาประกอบเองนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเอาเครื่องเล็กหัวใหญ่ หรือว่าจะเอาหัวเล็กเครื่องใหญ่นะครับคัสซีนอกคัสซีไทยก็เลือกได้หมดนะครับ ราคาก็แล้วแต่ตกลงนะครับ อยู่ที่สเปคที่เราเลือกนะครับ นี่มาเจอครับคันแรกก็คันนี้เลยนะครับ เมกาแคปนะครับ อันนี้นั่งคัสซีมาเลยนะครับ เป็นหัว ตัดคัสซีมานะครับ หัวนั่งคัสซีมีเครื่องติดมานะครับ เครื่องเกียร์คานหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเขานะครับ ชุดเฟืองหลัง ชุดถังลมนะครับ ถังน้ำมัน นี่ครับ เอามาประกอบที่นี่นะครับ ขายดีจนทำไม่ทันครับ นี่นะครับ หัวนังกระซีมาเลยนะครับ ติดเครื่องติดอะไรมาพร้อมนะครับ แล้วก็จะเอามาประกอบที่นี่นะครับ ดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห ภายในก็ สวยเลยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับเบาะปรับได้นะครับ ภายในครับ ราคาก็ลองโทรมาคุยได้นะครับ คันนี้น่าจะประกอบเสร็จแล้วนะครับ คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับเมกาตอนเดียวนะครับ ประกอบเรียบร้อย พร้อมขึ้นดำนะครับโอ้โห โชคสีก็ย่นเรียบร้อยนะครับ ภายในครับ เดี๋ยวพวกเบาะพวกอะไรเขาจะหุ้มให้ใหม่นะครับภายในนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวพอประกอบเสร็จเขาก็จะทำให้ใหม่นะครับทำความสะอาดแล้วก็ หุ้มเบาะหุ้มอะไรให้ใหม่นะครับ โอ้โหคันนี้หลายสีมากเลย โอ้ไฟอย่างสวยเลยครับ เนี่ย ตัวนี้น่าจะใส่กันชนเลดให้นะครับ กันชนเลดแก้มเลดกระโปรงเลด ครับเตรียมขึ้นดำแล้วคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวมาครับ หัวตอนเดียวนะครับ โอ้ภายในครับ นี่ครับ สวยอยู่นะครับภายใน อันนี้มีชุดอะไรมาด้วย น่าจะติดมาจากญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยครับนั่งคัสซีมาเลยนะครับ แต่คันนี้ไม่มีเครื่องมานะครับอันนี้เราก็สามารถมาเลือกเครื่องได้นะครับ จะเอาแบบคอมมันเร็วหรือจะเอาแบบปั๊มสายนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ชุดระแนงชุด ระแนงคอกนะครับ ทำเตรียมไว้แล้ว บังโคลน น่าจะของคันนี้หรือเปล่านะครับคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมทำสีแล้ว ข้างในตรงนี้ก็ เป็น ลูกกระบะนะครับ เขาน่าจะต่อตรงนี้นะครับ เนี่ยต่อลูกกระบะรอเลยนะครับ อันนี้ก็ชุดเฟรมดำนะครับ ชุดวางกระบอกดำ นี่ครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จก็จะเข้าโรงสีนะครับ โรงทำสีนะครับ นี่ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะรอคิวนะครับได้คิวแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ เครื่อง เกียร์ JO7C 7C น่าจะปั๊มสายนะครับ เนี่ยใช่แล้วปั๊มสาย โอ้โห เอามาแบบนี้เลยครับ นี่ครับหม้อน้ำเขาทรงเอียงๆ นี่นะครับก็ สามารถเลือกหัวเลือกเครื่องได้นะครับเลือกกระสีได้นะครับ กำหนดราคาได้เลยนะครับ คันนี้ ทำสีเสร็จแล้ว เดก้า อันนี้น่าจะประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่มือสองบิ้วใหม่นะคันนี้ น่าจะเป็นคันที่มาจากนอกนะครับคันใหม่เลยนะครับ เราสามารถสั่งได้นะครับอยากได้หัวรุ่นไหนก็มาสั่งได้นะครับ หัวฟูโซหัวปลาดุกนะครับหัวเดก้าหัวร็อกกี้ ที่ร้านนี้ก็จะรับสั่งนะครับ สั่งได้ครับแล้วก็ นะแต่ส่วนมาก ที่ร้านจะเอามาประจำก็จะเป็นเมกานะครับจะเป็นหัวรุ่นนี้นะครับ เนี่ย ก็คือหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นหัวรุ่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่ได้สั่งก็ที่ร้านจะเอามาผลิตรอนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับหัวรุ่นนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นอื่นก็ สั่งอีกทีนะครับนะที่ร้านก็จะหามาให้นะครับ โอ้นี่ครับ สวยเลยครับ คันโน้นก็ฟูโซ่ครับหัวปลาดุก เอาเนี่ยนะครับเบอร์โทร ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ 0898445522 นะครับ นี่ที่วัดยนต์นะครับอยู่แถวแถว โรบินสันนะครับ โรบินสันบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็คันที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีคนจองหรือยังนะครับคันนี้จอดอยู่2คันนะครับ โอ้สีสวยมากเลยครับ สีฟ้านะครับ นี่นะถ้าทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อะไรแต่งนะครับแถมให้เลยนะครับ คันนี้จะเป็น มือสองบิ้วใหม่นะครับ แต่เลยอยู่คันเดียวนะครับเดก้านะครับ น่าจะยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ได้พามาดูที่ร้านนี้อีกรอบนะครับใครสนใจก็นี่ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรต่อนะครับ ร้านน่าจะเปิดแล้วนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ